สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ไอร์แลนด์ ออสเตรเลียนะคะ และก็คนไทยทุกๆคนล่ะค่ะที่อยู่ทางต่างถิ่นแดนไกลเนาะก็ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ วันนี้ก็ได้ไปดูคลิปของลุงกับป้าเนาะที่นะคะ มีการผูกข้อไม้ข้อมือเนาะไปเห็นป้าแตนร้องไห้โอ้ยข่อยก็ร้องไห้กับเจ้าจนแบบ จนแฟนถามนั่นแหละค่ะเป็นไรเป็นไร เราดู มายเลิฟ เจ เจ เป็นคนที่บ่อน้ำตาตื้นเนาะมีอะไรสะเทือนใจหน่อยเนี่ยก็ไปแล้วน้ำตาค่ะ มันเป็นความที่นะคะ อ่อนไหวนะคะเนาะเป็นอะไรที่อ่อนไหวมากเห็นน้ำตายิ่งเราได้ติดตามเรื่องราวของเขาในชีวิตของเขาในชีวิตประจำวันของเขาเนาะของลุงกับป้าเนี่ยเราติดตามมาจะสี่ปีอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนมันมีความผูกพันโดยที่เรานะคะ ก็ผูกพันน่ะเนาะไม่รู้จะว่ายังไง มันก็คงเป็นอะไรนะคะเขาเรียกอะไรบุญนำพาวาสนาให้เราได้มาเจอกันนั่นแหละค่ะนะคะ ทุกคนหรือทุกๆคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้านี่แหละ มันก็คือบุญนำพาวาสนาให้เราทุกคนมารู้จักกันนี่แหละค่ะถึงจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่เคยเห็นหน้า เอฟ ซี ลุงป้านะคะ เอฟ ซี ลุงป้าเห็นหน้า มายเลิฟ เจ เจ นั่นก็คือบุญนำพาวาสนาให้เราทุกคนมารู้จักกันนั่นแหละค่ะแล้วยูทูบเบอร์สายลุงป้าเราเห็นหน้ากันในจอนะคะ วันหนึ่งเราคงมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ได้เห็นตัวตนของกันและกันจริงๆนั่นแหละค่ะเนาะนั่นแหละค่ะคือมันเป็นความผูกพันที่เรามีให้กันเนาะเพราะเรามองในจุดจุดเดียวกัน มายเลิฟ เจ เชื่ออย่างนั้นนะคะ ในสิ่งที่เราเข้ามาติดตามเนี่ย เรามองเห็นในจุดจุดเดียวกันว่าลุงป้าไม่ได้ทำมันก็ควรจะมีความยุติธรรมให้กับลุงป้าใช่ไหมคะทุกคนเราจึงยังคงยืนอยู่ข้างลุงป้าอยู่อย่างนี้ ใครจะตาหน้าว่าเราทำไมโง่ทำไมซื่อบื้อทำไมเป็นควายทำไมไปอยู่ยังไงมาพูดเกี่ยวกับนะคะเออคนที่ทำร้ายน้อง คนที่เป็นจำเลยคนที่เป็นอะไรที่เขาพูดกันเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่อยากพูดในส่วนนั้น เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าลุงป้าไม่ได้ทำ มายเลิฟ เจ เจ เชื่ออย่างนั้นว่าลุงป้าไม่มีโอกาสจะได้ทำใช่ไหมคะทุกคนเหมือนที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดเสมอแหละ คนคนหนึ่งเนี่ยอยู่กับอีกคนคนหนึ่งเนี่ยหรือหลายๆคนในเวลาเกิดเหตุเนี่ยคนคนนั้นไม่สามารถที่จะแยกร่างตัวเอง หรือหายวับไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย ที่มันไม่ดี ไปทำอะไรที่มันเลวๆ ทั้งๆที่ตัวเองก็อยู่กับอีกคนกลุ่มหนึ่ง และคนกลุ่มนั้นก็ยังเห็นเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันจะมีเวลาตรงไหนไปทำสิ่งที่มันไม่ดี ใช่ไหมคะทุกคน ความเป็นจริงคนเราเนี่ย ไม่วิ่งก็เดิน ไม่เดินก็ขึ้นรถลงเรือ อะไรพวกเนี้ย ขึ้นเครื่องบินใช่ไหมคะ สิ่งที่ไอ้นี้เป็นไปได้ก็คือการเดินของคนเนี่ย มันต้องเดินไปอ่ะนะคะ ขึ้นรถไปแล้วก็ต้องเดิน มันก็ต้องเห็นใช่ไหมคะทุกคน แต่นี้เราทำงานลุงอะทำงานอยู่กับอีกคนเนี่ย ในเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย จะเอาเวลาที่ไหนไปทำสิ่งนั้น ไม่ใช่ออเรนเจอร์ ไม่ใช่ไอ้มดแดง ไม่ใช่หนังการ์ตูนนะ ที่จะหายวับแวบวับไปทำอะไรนะคะ สิ่งนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นกับคนได้ เรา เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนี่แหละ จึงมองเห็นสิ่งสิ่งเดียวกันนี่แหละค่ะ ว่ามันไม่มีโอกาสเลย เพราะเราติดตามข่าวมาเนี่ยเนาะ ติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้น มันเป็นยังไง เรา เอฟ ซี ลุงป้ามองเห็น ต่อให้คนหลายคนจะมองไม่เห็นเหมือนเรา แต่เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เรามองเห็นและติดตามข่าวมา ใช่ไหมคะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า วันนี้ป้าร้องไห้ให้สุดนะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้เข้มแข็ง ถึงคนหลายๆคนไม่รัก ไม่ชอบ ดูถูกเหยียดหยามป้า แต่ก็ยังมีอีกหลายหลายคนที่ยังรักลุงรักป้า ให้กำลังใจลุงป้า อยู่เคียงข้างลุงป้า ถึงแม้คนในครอบครัวของป้าจะไม่อยู่เคียงข้างป้า แต่พ่อแม่ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้ลุงป้า หรือน้องที่เขายังเชื่อมั่นในสิ่งที่ป้าไม่ได้ทำ เขาก็ยังให้กำลังใจนะคะ ถึงอีกคนสองคนจะใจจืดใจดำกับป้ากับลุง เพราะมีอคติในใจ ปล่อยเข้าไปค่ะ ถือว่าเราร่วมทำบุญร่วมชาติกันมาแค่นั้น ก็ปล่อยให้เขาไปต่างคนต่างเดิน เราสู้ให้ถึงที่สุด เมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิด เรามั่นใจตัวเราว่าเราไม่ได้เป็นคนกระทำน้องเนี่ย สู้ให้ถึงที่สุดนะคะ สู้ไปถึงที่สุดนั่นแหละ ศาลสุดท้าย ใครจะมอง ใครจะออกมาพูด ใครจะมาเหยียบย่ำ ว่าสู้ไปก็ติดยาว สู้ไปก็ถูกประหาร ไม่ต้องไปใส่ใจค่ะ ถ้าออกมาพูดแบบนั้น แล้วคำว่าความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนล่ะ ถ้าจะบอกว่าเราไม่ต้องไปสู้ ให้หยุดแค่ศาลนี้แล้วเข้าไปติดคุก และจะมีคำว่าความยุติธรรมเกิดขึ้นได้อย่างไร ใช่ไหมคะทุกคน ในเมื่อเราเรียกร้องหาความยุติธรรม ศาลมีถึงสามศาล เราก็ต้องสู้ให้ถึงทั้งสามศาลในเมื่อเรามั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นคนทำจะมาบอกว่าสู้ไปก็ติด ยังไงก็ติดอาจได้เพิ่มโทษ อย่าไปใส่ใจคำพูดของคนเหล่านั้นเพราะคนเหล่านั้นไม่เคยมีความปรารถนาดีให้กับลุงกับป้า เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจที่จะฟัง ไม่ต้องให้ค่าในคำพูดเหล่านั้น มันทำความดีไว้ค่ะ ความดีที่เราทำจะมอง คนจะมองเห็นในสิ่งที่เราทำนั่นแหละค่ะแล้วเราก็สู้ต่อไปเพื่อเรียก ร้องหาความยุติธรรมให้กับครอบครัวของเรา คนอื่นเขาไม่ได้มา เดือดร้อนกับเรานะคะเราเดือดร้อนเราต้องสู้ เพื่อครอบครัวของเราค่ะ มายเลิฟ เจ เจ เป็นเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ไม่ว่าวันสิ้นสุด ศาลตัดสินจะเป็นยังไงก็ก็ช่างอะ ถึงจะหมดทุกศาล ก็จะเป็นกำลังใจให้และ ความเชื่อมั่นที่ มายเลิฟ เจ เจ มีให้ว่าลุงป้าไม่ได้ทำ ก็จะยังคงอยู่ตลอดไปถึงศาล จะตัดสินยังไงศาลสุดท้ายจะตัดสินยังไง มายเลิฟ เจ เจ ไม่สนใจ มายเลิฟ เจ สนใจแค่ว่า มายเลิฟ เจ เจ เชื่อมั่นในสิ่งนั้นเชื่อมั่นในสิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ มองอยู่ว่าลุงป้าไม่ได้เป็นคนทำก็จะอยู่เคียงข้างตลอดไปนะคะ จะยังคงเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าเสมอคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะกำลังใจให้กันและกันนะคะ เราต้อง เรียกร้องความยุติธรรมให้กับทุกคน ที่เรามองเห็นว่าเขาคนนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะคะใครที่พอมีกำลังช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนี่แหละค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกๆตัวที่ทำออกมาชอบตัวไหน เลือกตัวนั้นค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ ธุรกิจการงานที่ทำอยู่ก็ให้ประสบผลสำเร็จนะคะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกทุกคนเลยค่ะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ